เรื่องแรกเป็นเรื่องวอมๆสั้นๆจะให้ชื่อเรื่องว่าบ้านสยอง คือบ้านสยองเนี่ยเป็นประสบการณ์ของเจ้าของบริษัทเจ้าของหนึ่งแล้วกันโดยเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งในเขตคิตะเมืองโอซาก้าคือในอดีตบ้านหลังเนี้ยมันเคยเกิดโศกนาฏกรรมนั้นก็คือครอบครัวที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังเนี้ยพากันพร้อมใจฆ่าตัวตายหลังจากนั้นเป็นต้นมามันก็มักจะเกิดปรากฏการณ์แปลกประหลาดในบ้านหลังนี้อยู่เป็นประจำแต่ว่านายหน้าบริษัทก็ยังคงเขาเรียกว่าอะไรทำการปล่อยให้บ้านหลังเนี้ยถูกปล่อยเช่ามาอยู่ต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือเรียกว่าอะไรปล่อยให้บ้านมันยังคงทำงานอยู่ไม่ได้ปล่อยให้เป็นบ้านร้างเพียงแต่ว่าทุกครั้งเลยนะที่มีคนย้ายเข้าไปอยู่มันมักจะอยู่กันได้แค่แบบ 2-3 เดือนแล้วก็ย้ายออกพอทีเนี้ยเรื่องของการที่ว่าคนเข้าไปอยู่ไม่นานก็ย้ายออกก็ดังไปถึงหูของโคจิโคจิก็คือเจ้าของเรื่องเล่านี้นะซึ่งตัวโคจิเนี่ยเขาเป็นประธานบริษัทนายหน้าอสังหาเขาเลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเขาอยากรู้ว่าทำไมคนที่ย้ายเข้าไปอยู่ส่วนใหญ่ถึงย้ายออกภายใน 2-3 เดือนเขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะลองไปนอนค้างที่บ้านหลังนี้ดู แต่การจะไปนอนคนเดียวเนี่ยมันค่อนข้างจะน่ากลัวเกินไปนิดนึงก็เลยตัดสินใจที่จะจิ้มลูกน้องมาด้วย3คนว่าเฮ้ยไปมึงไปนอนกับกูซึ่งในคืนแรกอะที่ไปค้างกันจู่ๆก็มีลูกน้องคนหนึ่งเดินมาบอกโคจิว่าผมจะกลับบ้านครับคือผมขอกลับบ้านนะครับซึ่งพอถามเหตุผลว่าเฮ้ยทำไมจะกลับอ่ะเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น ลูกน้องคนนั้นก็เลยตอบมาทันทีเลยแบบไม่มีทีท่าลังเลเลยนะว่าเขาอะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งห้อยตรงเตงลงมาจากเพดานตอนที่เขากำลังจะเข้านอนหลังจากนั้นลูกน้องคนดังกล่าวก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังจนจบ ก็คือเล่าเรื่องว่านั่นแหละเจอคนห้อยตรงเตงบนหลังคาพอลูกน้องคนอื่นๆได้ยินก็เกิดความกลัวเว้ยก็เลยกลายเป็นว่าขอกลับด้วยเหมือนกัน ไปไปมามาคืนนั้นอ่ะก็เหลือแค่โคจิคนเดียวที่ต้องนอนที่นั่นอ่ะจนเช้า แต่พอนอนไปอ่ะก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะก็คือปกติเลยจนกระทั่งถึงเช้าของอีกวันหนึ่งโคจิก็ได้เดินทางไปที่บริษัทในตอนเช้าเนาะเขาก็เดินไปบอกลูกน้องทุกคนที่ขอกลับเมื่อคืนว่าทุกคนอ่ะคิดไปเองคือมันไม่มีอะไรคืออาจจะเพราะว่าทุกคนอ่ะ ได้ฟังเรื่องเล่าของบ้านหลังนี้ก็เลยเกิดเหมือนภาพหลอนตาฝาดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปจินตนาการว่ามันมีคนห้อยตรงเตงลงมาจากหลังคาอะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นคืนต่อมาก็คือโคจิยังคงนอนที่บ้านหลังนี้อยู่และเป็นคืนนี้แหละที่ทำให้โคจิได้รับรู้ว่าลูกน้องเขาอะไม่ได้คิดกันไปเองเว้ยคือคืนนั้นอะโคจิถูกผีอำเขาเรียกว่าอะไรถูกผีอำจนตื่น แล้วพอตื่นขึ้นมาตัวเขาก็มองขึ้นไปบนเพดานใช่ปะเขาก็เห็นแบบที่ลูกน้องเขาเห็นเลยก็คือเป็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังห้อยตรงเตงอยู่บนหลังคา ซึ่งตัวโคจิตกใจมากตัดสินใจพยายามจะขยับตัวเพื่อจะหันไปข้างๆอ่ะคือหันหนีอ่ะฮึบใช้แรงเฮือกเลยหันฟับพอหันไปอ่ะคิดว่าจะรอดกลับไปเจอเด็กผู้ชายอีกคนหนึ่งอ่ะที่แบบเลือดท่วมตัวกำลังยืนจ้องเขาอยู่ในทิศทางที่เขาหันไปเว้ยซึ่งพอเห็นแบบนั้นปุ๊บโคจิก็หมดสติเลยน็อกกลางอากาศไป เช้าวันต่อมาลูกน้องทุกคนเป็นห่วงว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ลูกพี่ไม่เข้าออฟฟิศวะก็เลยพากันมาดูที่บ้านหลังนี้สิ่งที่เจอก็คือลูกพี่เขาอะนอนเป็นลมอยู่เหมือนกลางบ้านแบบที่นอนอะกลางห้องนอนแล้วลูกพี่เขาก็ได้เล่าให้น้องฟังว่านั่นแหละตัวเขาอะรู้สึกตัวตลอดเวลานะแต่ขยับตัวไม่ได้เว้ยจนกระทั่งได้ยินเสียงของลูกน้องอะเปิดประตูบ้านเข้ามา จบก็กลายเป็นว่าบ้านหลังนี้แม่งของจริง ของแท้
ก็ ของแท้
ของแท้ก็รับสภาพไป